ทุกวันนี้จะมีกันมากก็คือธรรมะบันเทิงธรรมะรื่นเริงธรรมะเพื่อที่จะ อย่างเช่น เพลงเขาก็เรียกเพลงธรรมะ
อ๋ออันนี้
บางทีเขาก็ อย่างเช่นเห็นตามสี่แยกนะ ขอเชิญเที่ยวมหากุศลอย่างเงี้ยนะ ในงานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่กัดปาการกุศล ตีไก่การกุศล คอนเสิร์ตการกุศลเนี่ยนะ
อ่าฮะ
แล้วแม้กระทั่งจำบะการกุศลด้วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็จะและนี่ก็มันมันทำไมจึงมีกันมากเหลือเกินทั้งๆที่มันไม่ถูกต้องครับ
ก็อันนี้พวกนี้นี่ถ้าภาษาพระศาสดาก็มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก พูดเรื่องโลกเนี่ยคือเรื่องอะไรเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสพวกนี้จะเงี่ยหูลงฟังเลยหูผึ่งนะ แต่พอพูดเรื่องสงบสงัด มักน้อยสันโดษไม่คลุกคลีเรื่องมีความปรารภความเพียรความวิเวก ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ พวกนี้ห่อเหี่ยว ใจไม่อยากฟังรู้สึกไม่ลื่นเลงเลย นั่นคือเขาไม่มีทิฏฐิอริยา ไม่มีกำลังที่จะมาฟังธรรม พระสูตรใหม่ของโสดาบันที่ พันเตวัดปากคาดไปเจอ ตัวเนี้ยเจ็ดประการเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือ เขามีกำลังคือพละ คืออะไร ธรรมอันบัณฑิตแสดงอยู่บัณฑิตแสดงธรรมอัน TATHAKOT ประกาศไว้ดีแล้วเนี่ย ซึ่งธรรมะนั้นเนี่ยบัณฑิตแสดงอยู่เนี่ยเขาจะมี ความพอใจที่จะไปเงี่ยโสตลงฟัง อยากจะฟัง อ่า ไม่ใช่ไปอยากฟังรูปเสียงกลิ่นรส ถ้าอยากฟังแบบนั้นเรียกว่าผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตาม ถึงสิ่งที่เป็นที่พอใจในการเห็นการได้ฟังอย่างนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันฉุดไปมันดึงไปครับ นั้นพอมาดูพระสูตรแล้วมันก็ตรง นะกับที่พระศาสดาตรัสไว้ แล้วถ้าดูเรื่องของอนุตตริยะหกประการ พระเจ้าบอกเลยว่าสอนเรื่องทัศนานุตตริยะการเห็นที่ประเสริฐสวนานุตตริยะการฟังที่ประเสริฐ นะครับ การศรัทธาที่ประเสริฐ การศึกษาการบำรุงและการตามระลึกถึงที่ประเสริฐ พระเจ้าบอกว่าการไปเห็นช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้วอะไรเนี่ยก็มีอยู่ไม่ได้กล่าวว่าไม่มี แต่การเห็นเหล่านั้นมันเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์เจออย่างนี้เซ็งไปเลยไหม นะแอบหมดค่าเลยหมดราคาเลยผู้เจ้าตีหมดเลย สิ่งที่เป็นทางโลกทั้งหมดเนี่ยเป็นกิจเลว อืม ก็จริงๆถ้าเราใคร่ครวญมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพระเจ้าบอกเพราะอะไรเพราะมันไม่ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อนิพพานเลย ใช่ไหม เนี่ย นั้นพอดูปุ๊บเนี่ยอนุตตริยะหกประการเนี่ยโอ้โหชัดเจน ไปเห็นสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิดก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไปฟังสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิดก็กลุ่มเดียวกัน คนบางคนบอกไปดูซิเขาปฏิบัติผิดยังไง แม้แต่ไปดูผู้เจ้ายังไม่ให้ดูเลย แม้แต่ไปฟังนิดหนึ่งผู้เจ้าบอกอย่าไปฟังเพราะอะไรครับ ถ้าเรามาทราบเรื่องกรรมเนี่ยเราจะเข้าใจชัดว่าทำไมผู้เจ้าปิดกั้นเราขนาดนั้น เพราะว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ นิทานะสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ ท่านเอาหูไปฟังสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดกรรมเกิดแล้วนะครับ ท่านนึกถึงนิวรณ์ห้ากรรมเกิดแล้วนะครับอกุศลเกิดแล้ว ท่านกำลังสร้างอนุสัยความเคยชินแล้วนะครับ ท่านอยากไปเห็นสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดกรรมทางตาเกิดแล้วนะครับ นี่ เป็นกรรมแล้ว ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ตั้งแต่เช้ามาถึงเวลาเนี้ยเรานับกรรมไม่ไหว เพราะผัสสะคือตัวกรรม วิญญาณที่เข้าไปตั้งอาศัยในนามรูปสี่อย่าง รูปเวทนาสัญญาสังขารที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นวิญญาณฐิติ ฐิติคือฐานที่ตั้ง ฐานที่ตั้งของวิญญาณสี่อย่าง วิญญาณไปรับรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารกรรมเกิดแล้ว กรรมเปรียบเหมือนผืนนาพระองค์บอกกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม นะครับ ท่านเข้าไปเห็นนิดเดียวกรรมเกิดขึ้นแล้วครับท่านก็ไปฟังกรรมเกิดขึ้นแล้วครับ พระเจ้าจึงปิดกั้นนะอย่าไปสร้างอกุศลแม้นิดเดียว อกุศลแม้นิดเดียวเกิดขึ้นในจิตท่านพระเจ้าให้ทำอย่างไรครับ พระเจ้าเปรียบเหมือน บุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ มีใครนั่งอยู่เฉยๆได้ไหมถ้าไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้า รีบดับทันที บอกฉันใดก็ฉันนั้น คนคนนั้นจะใช้ฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อจะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ ก็ต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางที่จะดับ ไฟนั้นเสียโดยด่วนเหมือนกัน อกุศลแม้นิดเดียวก็ ไม่มีประโยชน์ อย่าว่าแต่อกุศลเลยกุศลก็เหมือนกันพระองค์เรียกความเป็นภพ ถ้าเป็นการประพฤติปฏิบัติในขั้นสูงแล้วเนี่ย นิดเดียวก็น่ารังเกียจ พระศาสดาบอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด สิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยเพียงชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภพ แม้ชั่วลัดนิ้วมือ ไม่มีคุณประโยชน์เลยนิดหนึ่งก็ไม่มี